สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะมาค่ายไก่ของพ่ใหญ่ยูรเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับเจ้าของอยู่ข้างในนะครับติดตามเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มเปิดซุ้มแล้วครับเริ่มเปิดซุ้มแล้ว วันนี้จะมาดูว่าไก่ ไก่ได้ซ้อมบางยังครับวันนี้ นะครับขันเต็มเลย ครับสวัสดีป้า
เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้
เนี่ยครับไก่ครับพี่น้องเนี่ย
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวดู
ไหนตัวไหนเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยสิเนี่ย
ดูบอลไก่
เผื่อ เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี เขาสนใจ
ไอ
ไอ้นี่ตัวนี้เราอธิบายตัวนี้
ไอ
ไอ้เด็กไปดูวันนี้
มาดูไอ้สาสาเหล็กสาหนึ่งสาหนึ่ง
สานี
สาหนึ่ง
อ๋อเปิดทุกซุ้มเลยวันนี้อ๋อเปิด
ไอ้นี่ คนมาไอ้ข้างละสองหมื่นสองไฟแล้ว
ตัวเนี้ย
เออ
ไก่เข่งเขาเรียกไก่เข่งนี่นี่
ไก่ไก่แข้งไก่แข้ง
เออตัวนี้ออกยังนี่
ตัวนี้ก็ได้สามไฟ
สามไฟ
สามไฟ
สามไฟชนะจากไฟแล้วนี่ครับ
สามไฟ
ชนะสามไฟแล้ว
เออสามไฟชนะสามไฟ
อ๋อ นี่ครับ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็ตามเลยครับเนี่ยอันนี้เลย
อันนี้ ไอ้ไอ้สาสาม สาสามอ่าจนมาสองไฟ
ไหนเปิดเปิดเปิดดูหน่อยดิเปิดดูหน่อยดิ เปิดดูชัดๆให้ให้ เอฟ ซี เขาดูโอ้สวยครับสวย
เป็นไก่ลอย
เป็น
สองแปด
ออกจากไฟแล้วนะตัวนั้น
ตัวนี้สองสองไฟตัวนี้สามไฟ
สองไฟ สามไฟ
ตัวนี้ก็สามไฟ
สามไฟชนะจากจากไฟ ตัวนี้ดิตัวนี้เปิดดูใหม่ดิ
ตัวนี้ก็สามไฟแล้วนี่
สามไฟชนะจากจากจากไฟ
สามไฟหมายถึงว่า
ชนะสามไฟเลย
ไฟนี่หมายถึงว่าสามครั้ง
เออนั่นแหละ
ชนะ
ต่อยต่อยสามครั้งเหมือนนักมวยอ่ะใช่ไหม
เออเออใช่
อ่าอันนี้คำว่าเตะเตะสามครั้งโอ้โห
เขาเรียกไฟ อืมเขาเรียกไฟเขาเรียกไฟ
หลายอย่างเลย อ๋อเขาเรียกไฟ
เอ่อตัวนี้
ครับ
ไอ้ขุนแผน
ขุนแผนนี่ตัวนี้ออกจากไฟยังนี่
ขุนแผนนี่สี่สี่ไฟแล้วนี่
ในเปิดดูหน่อยดิเปิดดูหน่อยดิ
ตัวนี้สี่ไฟแล้วนี่แต่แต่จนไม่มากจนข้างละสามหมื่นแค่นั้น
สีไฟแล้ว อืม
อืมเพราะว่าในทำเลบ้านเรามันจน ระดับราคาไม่ไม่ถึงเป็นแสนเป็นล้านนะ
อ๋อคือซ่อมซ่อมแบบบ้านๆซ่อมแบบบ้านๆ
เออซ่อมแบบบ้านๆแต่ว่าเอาเอาไป
ไม่ให้เสียไม่ได้เสียนาไก่เนาะ
เออเอาไปอย่างอย่างใกล้สุดก็คือไประนอง
อ๋อไประนอง
แล้วก็ไปบางสะพาน
อ๋อ
เออ
นี่นี่ถ้าถ้า เอฟ ซี เขาสนใจนี่ปล่อยนี่เขาเขาจะมาดูนี่ให้มาดูไหมนี่
ก็ให้ดูให้ดู
ปล่อยไหมแต่ราคาเราราคาราคามันต้องลงกันได้ใช่ไหม
ถ้า เออถ้าเขาสนใจก็
เปิดเปิดดูหน่อย
จะมาคุยกันได้ตามไฟตามรอยไอ้นี่เอโกะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่ ไอโก้อ๋อไอโก้อันนี้จักไฟเลยชนะจักไฟละ
อืม โกะ เออตัวนี้มันโอ้มันสี่ไฟแล้วมันตี
สี่ไฟแล้ว
มันชนเดิมพันข้างละ ข้างละสามหมื่นตัวนี้
อ๋อครับ
ข้างละสามหมื่นมันชนะมาสี่ไฟเลี้ยวครั้งล่าสุดชนสามหมื่นบางสะพาน
ชนะสีไฟแล้ว อ๋อ ในอีกตัวนี้เลย
เออตัวนี้เทาเงินนี่
เทาเงิน
เออนี่เทาเงิน
ในเทาเงินนี่ครับเทาเงิน
อันนี้เทาเงินอันนี้เพิ่งเป็นไก่ใหม่
ไก่ไหมนี่ได้ได้จักไฟยัง
ไก่ใหม่เพิ่งจะเพิ่งจะ เพิ่งจะชนไปครั้งเดียวแต่ชนไม่มากมั้งซ่อมชนไปห้าพัน
อ๋อชนไม่มาก
มันเริ่มเริ่มเริ่มใหม่มัน
มาซ่อมมามาซ่อม ซ่อมไปรวมห้าพันไปนะ
เออซ่อมไปในห้าพัน
อ๋อ
ข้างละห้าพัน
ข้างละห้าพันคือนี่คือคือไก่อยู่ในซุ้มนี่
อืมก็จะ
ออกออกถูกตัวแล้ว
ออกทุกตัวหมด
อืม
หมดคือว่าเขาเขาเรียกว่าไก่มีมีไฟทุกตัว
ไก่มีไฟแล้ว อืม
คำว่าไฟไฟนี่คือว่า ชนะมาแล้วนะ
อ๋อชนะมาแล้ว
ชนะ ชนะสองทีเขาก็เรียกว่าสองไฟ
สองไฟอ๋อ
ชนะสามทีเขาก็เรียกว่าสามไฟ
ครับนี่ไทยเอฟซี
อันนี้เทาทอง อันนี้เทาทอง
เอ่อเทาทองนี่เปิดเปิดเปิดดูเปิดดู
นี่ นี่เทาทอง
เปิดดูหุ่นสักหน่อยเทาทอง
นี่เทาทอง
โอ้คือฟันแข้งไว้ อันนี้ซ้อมวันนี้บ่
เออกัน กันเออกันกันกลัวมัน เป็นหน่อขาจะมัน
อ๋อ
ขามัน จะบอกว่ามันมัน
อืม
เหยียบหิน
มันเหยียบหินอ๋อ
มันเหยียบหิน
นี่ครับ
ตัวนี้
ปายุนพาดูเช็คทุกซุ้มเลยครับวันนี้
เอออันนี้เทาเทาเงินอันนี้เทาทอง
เทาทองไอ้นั่นเด็กซุ้มนั่นเด็กมีบ่ อ่านะไหนอยากกล้องเลยเนาะอยากออกกล้องบ่
อืม
อันนี้อันนี้จะไฟเราออกอะ
เออ เออตัวนี้เพิ่ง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 จะคัด
ฮะ
เพิ่งจะคัดเพิ่ง
ได้ได้เปิดอันนี้ยังไม่คัดเลย
เพิ่งจะคัดเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะคัดสามสามหนแล้วมันก็ชนะแหละแต่ว่ายังไม่ยังเขา
อ๋อเพิ่งจะคัดวันนี้ใช่ไหมนี่ อ๋อ ยังไม่เจนสนาม
เขายังไม่เรียกไฟเพราะว่ายังไม่ยังไม่ไปชนข้างนอกแบบว่าราคาสูงๆนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ไก่คัด
แต่ว่าไก่คัดมาแล้วไก่
ครับ นี่ก็ไก่คัดครับพี่น้อง
สองกิโลเจ็ด
สองกิโลเจ็ด
เขาเรียกว่าลอยไหนลอยสองโลเจ็ด
ร้อย อ๋อร้อยสองโลเจ็ด
สองโลเจ็ด
โอ้ ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้อะไรนะ
เออ ตัวนี้ไอ้ตองอู
ตองอู
อืมนี่ตองอู
ตองอูมามาจากพม่า
เออมาจากพม่า
อ๋อตองอู
พม่า ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เดนมาร์กตัวนี้สองไฟแล้ว
จักไฟเหรอจักไฟเหรอ อ๋อสองไฟแล้ว
สองไฟแล้วตัวนี้สองโลหก
อ๋อสองโลหกร้อยเขาว่าร้อยวันนี้
เออลอยลอยเขาเรียกลอยถ้าถ้าว่า
อ๋อ
ถ้าว่า ลอยไหนลอยไหนก็บอกเขาว่าสองโลหก
อ๋อแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้อะไรนี่
ตัวนี้เดนมาร์ก ไอเดนมาร์ก
ไอ้เดนมาร์กในในในดูหุ่นในเปิดดูหุ่นหน่อย
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเดนมาร์กนะ
ไอ้เดนมาร์ก
เนี่ยไอเดนเดนมาร์กเนี่ย
เดนมาร์กอันนี้อันนี้อันนี้ถ้า
อืม
เอฟ ซี สนใจนี่ราคานี่มาคุยกันได้เลยใช่ไหม
คุยได้คุยได้เออ
อ๋อครับ
ตามตามรอยมันนั่นแหละ
ตามรอยใช่ไหมครับ
มันก็มีไฟแล้วนะ
อ๋อ
ไม่คือไก่มีไฟเนี่ยหมายถึงว่าไก่มันเคยชนะมาครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างนี้นะ
อ๋อครับครับครับ
ชนะสามารถ
อ๋อคำว่าไฟนี่คือใครชนะครับ
ไฟนี่คือไก่ชนะ
อืม
ชนะสองครั้งก็เรียกว่าสองไฟ
ครับ
ไอ้ตัวนี้
ตัวตัวนี้เดี๋ยวนี่
ตัวนี้เนตรน้อย
ฮะ
เนตรน้อย
เนตรน้อยสวรสิงห์วะ
เอออันนี้ประสบการณ์มาบางสะพานมั่งเอ่อประจวบมั่ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
ละนองไปไหม
ละนองมั่ง
อ๋อ
แทกแห้งมั่ง
อ๋อจักไฟเรานี่ตัวนี้ชนะ
ไปโตหมด หลังสวนก็ผ่าน มาแล้วสีไฟ
อ๋อผ่านไปแล้วสีไฟ
อืมสีไฟ
อ๋อไอ้
คนชนชนหลายตังตัวนี้
ตัวเนี้ย อ๋อ
ชนหลายตัง
เป็นแสน
อืมเป็นแสน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ไอ้เขียวสด
เขียวสด
อืมอืมเขียวสดเนี่ย
เขียวสดอันนี้ออกจากไฟแล้ว
อันนี้เป็นไก่ใหม่อยู่
ไก่ใหม่อยู่อ๋อยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงนม
ไก่ใหม่แต่ว่า แต่ว่าเอ่อ ซ่อม ไล่แข็งไป ตีไฟแล้ว
อ๋อสีไฟแล้ว
มันก็นะ แต่ยังไม่ไม่ได้เรียกไฟว่าไปไปชนสนะทางไกลมานะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเพิ่งซ้อม เพิ่งซ้อมไล่แข็งแล้วก็ดูแผลไว้ก็เลยจับ อ่ามันมันมันมีแต่ ไก่มีไฟแล้วมีเหลือสองตัวยังไม่ได้ไฟแต่ว่ามันซ้อมแข็งไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อ แล้วอีกฝั่งนู้นเนี่ยมีไฟไหมได้ได้ไปดู
มีเหมือนกัน
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวไปดูสักหน่อยนี่ครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้
ห้าสิบกว่าตัวครับ ในกันไหนตัวตัวนี้ ตัวนี้ชนะกี่ไฟแล้ว
โอ้ตัวนี้มันเป็นไก่เชิงเลยแต่ว่าไก่มัน มันลอยไม่สูงนะมันแต่ว่าไก่มัน ไก่มันเป็นไก่เชิงไทยนะไก่เชิงไทย
อ๋อ เอ้เขาเรียกอะไรเขียวประดูบ่
เออเขียวประดูเขียวหางเรานะ
เขียวประดู อืม
ไอ้เขียวหางเรา
ไอ้เขียวหางเราอ๋ออันนี้อันนี้นี่
อืม
นี่นี่คอกนี่จักจักจักตัวนี่หนึ่งสาม
เมื่อไรเดี๋ยวเพราะว่าเขาไปแล้วแปดตัวแล้วนี่
ห้าเก้าสิบห้า สิบห้ายี่สิบตัวครับ
เออยี่สิบตัวเขาไปแปดแปดสุ่มแล้ว
เขาไปแปดศูนย์แล้วเขาคือว่าเขามา มาเอาเขาคือมาเปลี่ยนเจ้าของพูดง่ายๆบอก
เออเขาเขามาขอบางทีเขา เขาก็มาขอซื้อไปตีอีสานมั่ง
นั่นแล้ว
ไปจนอีสานมั่ง แล้วก็ทางสุราษฎร์เขาก็มาเอาไปนะรวมๆแล้ว
อืม คือไก่ไข่ไข่ไก่พยายุน
อืมค่ายเพชรแช่งทองนะ
อ๋อชื่อชื่อค่ายเพชรแข้งทอง
อืมเพชรแช่งทอง
อ๋อ
สี่เก้าหนึ่งนะ
อ๋อเพชรแข้งทองสี่เก้าหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ
อืมอืมอืมนี่แหละถ้าถ้าสน
อ่าพี่กัดอยู่บ้าน
ถ้าสนใจที่ว่าอยู่นี่เอ่อ
สันกำแพงครับ
มันมี อย่างอย่างลอย เอ่อใหญ่เต็มที่ก็คือสองโลสองโลขีดสองโลสอง
อ๋อ
เอ่อสามโลสอง
สามโลสองเต็มที่
อืม แล้วก็สามโลหนึ่งขีดสามโลสองขีดนะเขาเรียกเขาเรียกลอยลอย
อ๋อ เขาเรียกลอย
ลอยสามกิโล
ครับนี่ครับ เอฟ ซี ก็
อืม
ใครสนใจก็มาได้เลยครับพี่กัดอยู่บ้านสันกำแพงครับ
อืม อืม
หมู่เท่าไรนะบ้านนี่หมู่เท่าไรนะ
นี่อืม
หมู่
หมู่สิบ
หมู่สิบ
อืมสันตินิมิต
บ้านสันกำแพง เนินสี่เก้าหนึ่งแล้วพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่หมู่สิบหมู่สิบ
เนินสี่เก้าหนึ่งนั่นแหละครับสันกำแพงสันติ
อืม
เนินสี่เก้าหนึ่งจุดเดียวกันครับพี่น้อง
มันเป็น เออสี่เก้าหนึ่งตำบลรับรอด
นี่ครับ
ที่ว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซ่อม
เออคือยังไม่ได้ ยังไม่ได้คัดนะ
ยังไม่ได้คัด
ยังไม่ได้คัดเกรด
ครับนี่ครับ
มันจะมีเกรด
วันนี้ป๋าใจดี
เออมันจะมี
พาไปดูเกตไก่
มันจะมีเกรดเกรด A เกรด B เกรด C นะ
อ๋อ
อ่ะพามาดู วันนี้ฝนตกไม่ได้ทำ ไก่เพราะตัดทุเรียนยุ่งยากก็เลยเพิ่งมาพอดี
นี่ครับ นี่ครับกัดบ้านนี่แหละครับ
ทางไร่สดมา
นี่วันนี้ให้อาหารกี่โมงนี่
ไอ้ นี่เราเริ่มจะให้แล้ว
เริ่มจะให้แล้ว
เริ่มจะให้อาหารเดี๋ยวประมาณ
ไอ้ไอ้นี่อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้
ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่ง
ไม่ตัวนี้เขาเรียกไอ้อะไรขาวอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้สาขาว
ฮะ
สาขาว
ขาว
สาขาว
ไอ้ท่านี้ท่านี้มันก็ยังไม่ได้ออกจากไฟนี่
ยังเลยนี่นี่เอ่อไก่นมไก่นม
อันนี้เรียกไว้ก่อน เอาไก่ดมเรียกไว้ดูก่อน
ไก่นมนี่แหละก็เลย ยังไม่มันมันมีตัว เออที่ตัว
อ๋อมีแต่ไก่นมเลย
เออมันมีตัวเดียวที่ตัวจัดเขาเรียกว่า ไอ้หางเหล็กนะ
อ๋อไก่หางเหล็ก
หางเหล็กที่มันดังไปชนะมา
อ๋อ
หลังสวนบางสะพานมันเอา ล่าเดิมพันมาหมดแล้วตัวมันเป็นพ่อไก่นะ
อ๋อ ไปซ่อมไก่อันนี้เป็นพ่อไก่ในงานแล้วนี่แต่เข้ามามาขอซื้อแล้วพ่อไก่ได้ไหมเนี่ย
เออเป็นเป็นพ่อไก่
แล้วเรียกว่ามาคุยราคา
เออมาคุยกันได้ถ้าว่าถูกราคาก็
เอาไปเป็นพ่อไก่ได้เลยใช่ไหม
เออก็เป็นพ่อไก่ได้
ไหนเปิดตรงไหน
นี่เขาเรียกมันมันเปิดฝาไม่ได้ตรงนี้
อ๋อเปิดไม่ได้
ตรงนี้เปิดฝาไม่ได้
อืม
นี่นี่เขาเรียกหางเหล็ก
เอาไอ้หางเหล็ก
ไอ้หางเหล็กเออ นั่นแหละไก่หางเหล็ก
ตัวเนี้ย ตัวนี้ไอ้
ตัวนี้มันเป็นไอ้ไอ้เขาเรียกชื่อชื่อตามตามมัน
เลือกเลือกดูไอ้อะไร
ไปชนก็ว่าไอ้เทพพรนะนะ
เทพพร อ๋อ
ไอ้เทพไอ้เทพนะ
อ๋อไอ้เทพ
ไอ้เทพไอ้เทพ
ไหนไหนเปิดเปิดดูหน่อยสิ
มันมันมันเปิดไว้มันมัน
เปิดเปิดได้บ่
มันโชว์นั่น
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
อืม
ไอ้เทพไอ้เทพครับ
อืมไอ้เทพ
อ๋อ นี่ครับวันนี้ดูหมด หกห้องนะครับ
เนี่ยเนี่ยดูเอา
เอฟ ซี คนไหนสนใจ
นี่นี่
มาดูได้ครับ
มาดูเลยมาดู มามาชมก่อนก็ได้วันถ้าถ้า เอ่อถ้าติดใจก็ ถูกอกถูกใจก็อยากอยากอยากจะดู
มาชมได้
อยากจะดูว่า เอ่อตีนแบบไหนจะเป็นพม่าหรือว่าจะเป็นไก่เชิงอะไรอย่างนี้ เอ่อตายุนจะ คั้นให้ซ่อมให้ซ่อมให้ดู
ลองไปดูก่อนก็ได้
ถูกใจ ถูกใจค่อยเอา
เออสนใจใครเอา
ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่า คือ ถ้าเขามาขอแบ่งไป แบบจะไปจะไปชนตามบ่อนต่างๆเนาะ เราก็ไม่อยากให้ไก่ที่ไม่ดีก็ไม่อยากให้ไปนะ
ใช่มันก็ไม่ดังนะเสียชื่อเรา
มันมันเสียชื่อเรา
ชื่อค่ายอะไรนะบอกไปดิ
เพชรแข้งทอง
เพชรแข้งทองอยู่
เออ สี่เก้าหนึ่ง
ชิดครับสี่เก้าหนึ่งครับเพชรแข้งทอง
อืมสี่เก้าหนึ่งเออสี่เก้าหนึ่งตำบลรับล่อ นั่นแหละ นี่แหละก็ไปดูมัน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 เยอะอยู่ไก่นี่ไก่พึ่งไก่หนุ่มจะ เมื่อวันนี่ก็เอาเขาก็มาเอาไปสี่ตัว
ครับ
แล้ววันซืนนั่นน่ะพวกสุราษฎร์ก็เอาไปสี่ตัวออกไปแปดตัว
แปดตัวแล้ว
อืมแปดตัว
นี่ครับ
ราคาก็ตามรอยละราคามันจะมีรอยสามกิโลสอง เอ่อมีรอยสามกิโลมีสองกิโลแปด มีสองกิโลเจ็ดสองกิโลหก นี่ละรอยนี่สอง สองโลสองสองโลสี่ไม่มีแล้วมันรอยเล็ก
อ๋อ
ก็ คือ ไม่อยาก
มีสูงสุดสองโลหก
เออมีสองโลหกสองโลเจ็ด
ถึงสามโลมีไหม
สามโลมี สามโลหนึ่งสามโลสองมี
แต่แต่ปัจจุบันที่ที่วันนี้มีมีสิบสามโลไหม มีเรียกว่าสองโลกว่า
อยู่เนี่ย
นั่นแหละ
มีมีสามโลก็มี มีสามโลอยู่สามสี่ตัวอยู่นี่
ครับนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนสนใจกับที่ต่อมาเลยครับ
เออ เป็นพม่านี่วันนี้เขาก็ซ่อมไปสองคู่ ซ่อมพอดี นี่ก็ไอเทมหนึ่งนะไอเทมหนึ่ง
เทปหนึ่ง
ตัวนั้นเทพสอง ตัวนี้เทพหนึ่งที่ว่าเพื่อนได้ เอฟ ซี ได้ตังค์เยอะๆก็ตัวนี้ก็เอาเป็นเป็นพ่อไก่อยู่นี่
อ๋อเทปหนึ่งนะ
ให้เป็นพ่อไก่ให้มันสมพันธุ์ ให้มันผสมพันธุ์ นี่ละคอกเพาะมัน ลูกมันนะที่ในสุ่มที่
นี่ครับสนามเข้ากันนี่นี่ลูกไอเทพ
เออ
ใช่ไหมนี่
เออนี่นี่นี่ลูกลูกไอเทพเหรอนะ
เอาลูกไอเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เป็นคอกเพาะ บ่อน คัดซ่อมไก่นะ
บุกถึงเราเลยครับ
เป็นสถานที่คัด คัดซ้อมไก่
ซ้อมไก่
สถานที่คัดซ้อมไก่
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกเอ่อที่ว่าตัว ตัว เอฟ ซี ที่เขา เขาทำรายได้ เยอะๆนะเนี่ยมันมันมี
ที่กับติดกับได้ที่กองเชียร์มาได้กันหลายๆบาทเลยเนาะ
นี่ เออนี่นี่โอ้เขาไล่กันเป็นเหมือนเป็นไร เป็นแสนๆเลยเลยไอ้นี่แถวนี้ ตามตาม เอ่อทำเลบ้านเราเล่นกันกับระดับแสนสองแสนนี่ก็ว่ามากแล้วเนาะ แต่ถ้าไปทาง ส่วนที่เขาชนกันเป็นหลายๆล้านนะมันก็
บอลใหญ่ครับเลยเนาะ
เออคงจะได้เยอะแหละแต่นี่มันมันก็คือทำเลมัน
อันนี้ที่ซ่อมไก่มันก็เลยเล็กๆน้อยๆที่ไก่นอก
อันนี้ก็เป็นเป็นคอกไก่ที่เราพักไก่ตัวนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเอ่อ คอกสถานที่เพาะนะ เพาะไก่กำลังจะ จะกบไข่อยู่กับหลายแม่เลยกำลังจะกบไข่เนาะ เอาพ่อตัวนี้แหละพ่อตัวว่ามัน เอฟ ซี ได้ตังกันเยอะๆนี่ก็เลยกำลังสมสี่ห้าสี่ห้าแม่นี่
ครับอันนี้เด็อันนี้เด็
นี่แหละมีตัวลูกเทพ
นี่โรยประเทศ
เออไอเทพ
อ๋อโรย
ไอเทพนี่คือว่ามันเก่งนะก็เลย
เก่งเลย
ก็เลยตั้งชื่อว่าเทพนะ
อ๋อ
มันไม่มีตัวสู้มันนะก็เลย
เคยเป็นประเทศเลย
เออก็เลยคือเทพนี่มันใหญ่สุดแล้วนะ
อ๋อครับ
ก็เลยใส่ชื่อเทพเพราะว่ามัน ตามชนมามันมันน่ามาหลายตัวแล้วก็เลยตั้งชื่อว่าเทพ ไอ้ชื่อเทพไอ้เทพ มีแต่ลูกมันทั้งนั้นแหละ เขาก็มาจองกันหลายหลายคนอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็กๆนี่เขาซื้อไหมนี่เขาขายไหมนี่
เขาเขา ขอซื้อก็ ก็
คนที่เขาจะซื้อไหมหรือว่าเราไปขาย
ขายคู่ คู่ละสามพันตัวละพันห้าเขาเขาขายเป็นคู่ตัวผู้ตัวเมียนะ
อ๋อเนี่ย อ๋อ
เราก็ขอซื้อไปงั้นแหละแต่จริงๆไม่อยากขายหรอกเพราะว่าตัวเล็กนะกลัวมันจะไป ไปตายเขาจะเสียเงินเฉยๆก็เลยไม่อยากขายเท่าไหร่
ใช่ใช่ซื้อตัวใหญ่เลยทีเดียว
เออก็เลย หลีกเลี่ยงไม่ได้บางบางทีเราก็เป็นคน สนิทกันอยากได้ มาขอแบ่งเขาก็ให้ค่าข้าวค่าอะไรไปนะมันเราไม่ได้ว่าขายเอาจริงเอาจังหรอก แต่คน เอ่อพวกบรรดา เล่นไก่ชนนี่เขารู้จักว่า แม้แต่ไข่มันก็ราคาสูงนะ
อ๋อ
ถ้าถ้าเอาจริงๆใน ในไอ้ฟาร์มใหญ่เขานะ แม้แต่ไข่มันราคา อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าราคาเท่านั้นเท่านี้หรอกเขาก็มาเขาก็มาขอซื้อขอแบ่งเอาให้ค่าเข้าค่าอะไรไป แต่แต่ลูกตัวไหนมันจัดนะเขารู้เขาตามซื้อลูกมันแหละ อย่างลูกไอ้เทพนี่มันมันไม่เหลือหรอก
ครับออกมาเอาหมด
เอาเอาหมด เราว่าไม่อยากให้มันก็ไม่ฟังเขาอยากได้เนาะเพราะว่าเขาเขาดูประวัตินะ
อ๋อ
ไม่ใช่ดูประวัติ ไม่ใช่ดูประวัติเฉยๆเพราะเขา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 ถือว่าเขาเป็น
ค่ายอะไรนะ
เป็น เอฟซี
แข้งทอง
นะ เพชรเพชรแข้งทอง
นี่ครับพี่น้อง
ค่ายเพชรแข้งทอง
ถ้าสนใจก็มาค่ายเพชรแข้งทองนะครับของของพ่ออยู่ครับ
เออ หรือว่าซุ่มอืม ซุ่มเพชรแข้งทองก็ว่าได้ซุ่มกับค่ายกันเดียวกัน นั่นแหละก็เลยเอ่ออยากถ้าสนใจ
ครับ ครับคลิปนี้ขอปิดปิดพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
อืม นี่ก็ ก็ขอบ ก็ขอบคุณน้องเคียดที่ว่ามาไลฟ์สดให้ให้พี่ๆน้องๆได้ดู สำหรับเอ่อคลิปนี้ขอสวัสดีครับ